สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉาย Convoy T7 นะครับ เป็นไฟฉายตัวใหม่ใช้แบตเตอรี่ 14500 ได้ แล้วก็แบตเตอรี่ AA ได้นะครับนะตัวนี้จะมาพร้อมกับท้ายแม่เหล็กนะครับ เห็นไหมครับนะเป็นตัวออกแบบใหม่สวิตช์ข้างนะครับ มีไฟบอกสถานะ แต่ว่าไฟบอกสถานะสไตล์ Convoy ก็คือสถานะตอนชาร์จนะครับนะการใช้งานไม่มี มี USB C ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ แต่เดาว่าไว้ชาร์จเฉพาะลิเธียมไอออนเท่านั้นนะครับ ไม่ควรที่จะไปชาร์จ AA นะครับนะโดยปกติมันจะเป็นแบบนั้นนะครับนะ ก็ถ้าเปิดฝาท้ายดูนะครับนะเราก็จะเห็นว่าเขาฝาท้ายเนี่ยมีการออกแบบมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นช่องตรงนี้แล้วก็มีแม่เหล็กอยู่ข้างในนะครับ มีแม่เหล็กมาด้วยนะครับนะแบบนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งแบต นะครับลิเธียมไอออนแล้วก็ AA นะครับนะ ดีไซน์ก็ดูสวยครับนะแต่ว่า ตัวนี้เขาใกล้จะวางขายแล้วนะครับนะ ระบบของมันเนี่ยก็ผมว่าระบบของมันเนี่ยก็พื้นฐานมากๆนะครับ กด 1 ครั้งเปิดนะครับ 1 ครั้งปิด พอจากเปิดปุ๊บนะครับ กดแช่ไว้เลือกระดับแสงนะครับ4ระดับนะครับ นะทำนองนั้นนะครับ ไม่มีปุ่มล็อกเอาท์อะไรเลยนะครับ ไม่มีการกดเพื่อล็อกไฟฉายนะครับ ถ้าจะล็อกไฟฉายผมเห็นอยู่อย่างเดียวก็คือคลายฝาท้ายนะครับนะประมาณนั้นนะครับ นะก็จะกดไม่ติดนะครับ ฉะนั้นก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง แต่ว่าเจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้แรงมากนะครับนะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันเลยครับทุกท่านที่เว็บไซต์เขาเริ่มมีแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่วางขายนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า มันมีปัญหาอยู่หน่อยๆนะครับนะเดี๋ยวผมปิดรูปไปก่อนนะครับโอเคนะครับเนี่ยครับมันมีปัญหาเรื่องของการติดตั้งสวิตช์อยู่นะครับนะเขาชี้แจงไว้นะครับนะผมชอบนะความจริงใจเวลาเขา บอกว่าเวลามันมีปัญหาอะไรนะครับนะ หลอดเนี่ยเดี๋ยวก็คงมีครับนะตอนนี้หลอดเป็น 519A นะครับนะ แล้วก็เนี่ยครับข้อมูลไฟฉายนะครับนะจะเป็นแบบ 4 โหมดนะครับนะ ใช้แบต AA ใช้แบบลิเธียมไอออนได้นะครับถ้าลิเธียมไอออนเนี่ยครับกระแสสูงสุดเนี่ยนะครับก็ ประมาณ 1.5A นะครับถ้าเป็นAA ก็ประมาณสัก 0.5A ได้ประมาณนั้นนะครับมีโหมดความจำนะครับนะการกันน้ำ IPX4 นะครับกันน้ำไม่ได้เยอะมากระยะแสงก็ประมาณสัก50 เมตรคล้ายๆ Convoy T5 นะครับไม่ได้ไกลมากตัวนี้นะครับแต่ว่าเป็นสวิตช์ข้างให้เลือกใช้นะครับนะ โอเคนะครับ นะครับ แล้วก็เนี่ยสวิตช์ข้างเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันต้องใช้กระแสไฟนะครับในการ standby แต่ว่านิดหน่อยครับนะ เนี่ยเขาบอก electronic switch standby current less than 10 microamp นะครับนะน้อยกว่า 10 ไมโครแอม เลนส์ก็ 60 องศานะครับประมาณนั้นนะครับนะ โหมดที่ใช้งานนะครับก็อย่างที่บอกครับมีแค่ 4 โหมดแค่นั้นเองนะครับนะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยตัวนี้นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าจะดีผมอยากให้มีโหมด lockout นะครับนะ lockout function นะครับจะดีมากนะครับ การเข้า moon mode การเข้าเทอร์โบอะไรพวกนี้ถ้ามีจะดีนะครับนะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าครับว่าเขาจะมี driver ตัวอื่นมาไหมนะครับนะ ทำนองนั้นนะครับ โดยรวมก็ผมว่าเป็นก้าวสำคัญนะที่ Convoy เขาขยับมาทางด้านนี้นะครับนะทำตัวเล็กแล้วก็มีช่องชาร์จอะไรพวกนี้ผมว่าดีนะครับนะมีทางเลือกให้ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็อาจจะต้องใช้ตัวที่มี ความพุ่งมากกว่านี้หน่อยเลนส์อะไรพวกนี้นะครับเป็นตัวเลือกให้กับนะครับ คนที่จะซื้อไฟฉายไปใช้เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบแบบกว้างเกินไปอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับทุกท่านก็เดี๋ยวเราไปเดินดูแสงกันครับโอเคครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ Convoy T7 นะครับ เป็นไฟฉายตัวใหม่จากค่าย Convoy นะครับ เป็นไฟฉายที่ใช้แบตเตอรี่ 14500 แล้วก็แบต AA ได้นะครับ มีสวิตช์ข้างแล้วก็มีช่องชาร์จ USB-C แต่คิดว่า USB-C เนี่ยนะครับ ตรงช่องชาร์จเนี่ยน่าจะไว้ชาร์จเฉพาะแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ ไม่ได้ชาร์จพวกแบต AA ที่ชาร์จได้นะครับนะ ฉะนั้นก็ คิดว่านะครับนะคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับนะฉะนั้นการใช้งานก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่ข้อดีคือเขารองรับแหล่งพลังงานหลายแบบนะครับ หลอดนี้เป็นหลอด 519A 5000K นะครับ High CRI แล้วก็อยู่ใน TIR lens 60 องศานะครับ จะเหมือนกับ Convoy T5 ที่ผมเคยรีวิวก็คือแสงเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแค่ต่างกันโทนสีหลอดนะครับ แล้วก็body ต่างกันนะครับ ตัวนี้ UI ธรรมดามากนะครับนะ UI ธรรมดามากมี 4 โหมดนะครับ ไม่มี Lock Out Function อะไรนะครับ มี 4 โหมด แล้วก็ มี ระบบความจำนะครับ นี่โหมดต่ำสุดนะครับทุกท่าน ไประดับ 2 ครับ โหมดต่ำสุดนี่ไม่เห็น glow bar เลยนะครับนะ ระดับ 2 พอเห็นขึ้นมาหน่อยนะครับ ระดับ 3 นี่ครับ ระดับ 3 พอเห็นแล้วนะครับนะ เดี๋ยวส่องไปที่ตัวบ้านนะครับ แสงดีครับ แสงสวยครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างนะครับ ไประดับแรงสุดเลยนะครับ ปุ๊บนะครับเห็นไหมครับ ผมต้องกดแช่เพื่อ กดปุ่มแช่เพื่อนั่นแหละครับไล่ระดับแสงไปเรื่อยๆนะครับก็เหมือนไฟฉายทั่วไป นะครับ กด1ครั้งเปิด1ครั้งปิดพอเปิดแล้วปุ๊บเราก็กดแช่ไว้เพื่อไล่ระดับแสงนะครับนะ แสงดีครับครอบคลุมทั้งสนามบาสนะครับเวลามัน drop ก็จะ drop นิดเดียวครับ drop ไปที่ประมาณสักระดับ3นะครับ ก็หลังจากประมาณสัก 1-2 นาทีสังเกตยากครับนะมันค่อยๆค่อยๆ drop ลงมานะครับ ไฟฉายตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวแรกของ Convoy ที่ มีช่องชาร์จ USB C นะครับ เหมาะกับใครตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่ต้องการความง่ายสะดวกนะครับ นะ ก็คือมันใช้แบตเตอรี่ได้ทุกแบบนะครับที่เป็นไซส์ AA นะครับแล้วก็ความร้อนไม่สูงนะครับถ้าเกิดว่าเราจะให้เด็กไปใช้งานเนี่ยนะครับตั้งแคมป์อะไรพวกนี้เข้าค่ายลูกเสืออะไรพวกนี้ผมว่ามันใช้งานได้นะเพราะว่ามันไม่ได้ร้อนเลยนะครับนะถือสบายนะครับนะแค่หัวอุ่นๆธรรมดาเฉยนะครับ ในโหมดที่เป็นแบบแรงสุดนะครับนะ ผมไม่รู้สึกถึง ความร้อนที่มากนะแค่อุ่นนิดเดียวนะครับนะแต่วันนี้ก็อุณหภูมิค่อนข้างที่จะเย็นมากนะครับ 15-16 องศาได้นะครับ นะ ก็ถือว่าแสงดีครับนะแสงสวยมากกว้างนะครับคุมสนามบาสได้หมดนะครับโทนแสงก็สวยนะครับ นะ ไฟฉายตัวนี้ถ้าจะปรับปรุงอะไรก็จริงๆมันควรจะมีฟังก์ชัน lockout เพื่อไม่ให้มันลั่นนะครับแต่จริงๆเราก็คลายฝาท้ายได้นะครับ และก็น่าจะเป็นไฟฉายตัวแรกด้วยที่ Convoy ทำท้ายแม่เหล็กออกมานะครับปกติเนี่ยท้ายแม่เหล็กเนี่ย Convoy เหมือนจะไม่มีนะครับนะ ประมาณนั้น เนี่ยครับมัน drop แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ drop แล้วประมาณนี้แหละนะครับ ทั้งสนามบาส เราก็ถือเดินได้สบายนะครับเดินป่าเดินอะไรพวกนี้ได้สบายนะครับแต่ระยะการส่องก็ไม่ไกลมาก 50-100 เมตรประมาณนั้นนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านก็คงมีประมาณนี้ครับนะเกี่ยวกับ Convoy T7 นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงมีขายครับนะตัวนี้เป็นตัวต้นแบบเลยนะครับที่เขาส่งมาให้ผมนะครับ ทางค่ายส่งมาให้นะครับ อ่ะก็คงมีเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับจะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ